สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้
เอาไปจังใดมาจังใดนี่อีหยังน่ะอุญอาญายในเมื่อน่ะ
มื้อนี้สาวแหล่ว่าสิเดินทางมาขายบักพริกกับข้าวเกรียบในวัดสมณีค่ะ
บังเอิญมาพอ YouTube
จ้าบังเอิญมาพ้อ YouTube เฮาก็เลยเป็นโอกาสมงโอกาสดีก็เลยได้ มาโชว์แหน่นิดหน่อยค่ะบักพริกกับข้าวโป่งเด้อจ้าเด้อใครสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อ
เออ
ขาย
ข่อย
แผ่นดิบ
อยู่แต่แถวนี้
สนใจ
แผ่นสุกสั่งได้หมดเลย
บ่
สาวแหล่ข่อยสนใจตั้งแต่เลข
ค่ะ ค่ะ
เอาตรงๆโลด
เอาตรงๆเลยเมื่อนี่มาถามแนวทางความฝัน
จ้า มาถามแนวทางความฝันคือว่าสาวแหล่ซื้อเลข5885แล้วก็เอาเอาไปอธิษฐานเสี่ยงบัดทีนี้ไปเสี่ยง
ฝันดีบ่
เสี่ยงก็ไปฝันเกี่ยวบ้านพี่น้อง ว่าแม่ป้าให้ฝันว่าไปเอาของอยู่บ้านเลาบัดทีนี้ไปแล้วก็ไปฮอด เพิ่นให้ไปเก็บเอาเงิน มัดใส่ถุงเต็มอาญะมีแต่เงิน อั่นธนบัตรเราเต็มถุงบ่แม่นน้อยๆถุงขนเอากับพี่น้อง พี่น้องก็เลยบอกว่าเราแบ่งครึ่งกันเนาะงวดนี้ว่าซั้นบ้านเลขที่เพิ่นก็58หนูซื้อเลข 58มาแล้วจ้ะ
โอ้
ปาด
อืม
เลขคู่นี้ล่ะ
เสี่ยงเลขตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ เลขพ่อสาวแหล่ก็งวดนี้เพิ่นให้ซื้อใส่8เพิ่นก็ให้เน้น58เรานี่ล่ะค่ะ
โอ
งวดนี้
้
ปาดถือเสียงเลขห้าแปด
จ้ะ
ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่
คืนที่สองก็มาฝันอีกเดะค่ะ ฝันสองคืนติดกัน
โอ
คืนที่สองก็มาฝันว่า
้
ไปซื้อเลขเติม58มาอีกว่าค่ะมื้อคืนที่สองฝันว่าไปขนเอาเงินอยู่ใต้ที่ดิน
อืม
มีแต่แบงก์มีแต่ธนบัตรเราไปขนเอาอยู่ใต้ที่ดินมีแต่เงินทั้งนั้นเลย ซื้อมาแล้วเดะค่ะนี่ฝันคืนที่สองมาย้ำคืนที่สองฝันเห็นว่าเจ้าของมีแนวใด
โอ้ ซื้อมาแล้ว
ว่าถ้า
แล้วเสี่ยง
ถ้าเลขสิบ่เข้าก็บ่ต้องให้นางฝันอิหยังเลย
เนาะค่ะ
อืมวันนี้เลข58นี่ได้มาจังใดค่ะ
บัดนี้ เลข58คือว่า อั่น เลขม้างตาทางบ้านแฟนแฟนนางสาวแหล่นี่ล่ะบอกมาค่ะ เพิ่นเฮ็ดนาแล้วเพิ่นบัดทีนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นเฮ็ดนาเลขเพิ่นมันเคยออกของเพิ่นทุกเที่ยนางก็เลยว่าบอกให้เพิ่นเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วว่าปีนี้ได้ข้าวจักสอบเพิ่นว่าได้58สอบนางก็เลยไปซื้อมาเสี่ยง
อ๋อก็เลยเอาไปซื้อมาเสี่ยงเบิ่งบัดนี้พอไปมาเสี่ยงบัดฝันดีสองคืนติด
จ้า ฝันดี จ้าสองคืนติด
ซื้อมาแล้วคืนแรกฝันว่าจั่งใดก็
ฝันว่านั่นฝันว่าเจ้าของอั่นไปบ้านแม่ป้ามาบอกไปบ้านเพิ่นบ้านเลขที่ที่แม่ป้าเพิ่นเพิ่นอยู่น่ะก็เลขบ้านเลขที่เพิ่น58
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นบอกให้ไปเอาของอยู่บ้านเพิ่นไปเอาของอยู่บ้านเพิ่นก็ไปเห็นเงิน เงินที่เพิ่นซ่อนไว้น่ะค่ะ เก็บเอามาใส่ถุงไป อือ กับ อือ ลูกสาวเพิ่นน่ะ ลูกสาวแม่ป้าเพิ่นน่ะสองคน ได้มาบ่แม่นน้อยน้อยถุงเดะ ใส่สอบเป็น เป็นมัดเอายางมัดใส่ถุงใส่ถุงมาเลยค่ะ
อ่าเงินน่ะ
จ้ะ
เงินใส่ถุงใส่ถุงมา
จ้ะ
อื้อฝันดีคักแท้
ฝันจั่งซี้อีหลีเด้อค่ะบ่ได้โกหกพี่น้องฝัน ฝัน ฝันจั่งซี้ คืนที่สองก็มาฝันว่าไปขนเอาเงินอยู่ใต้ขี้ดิน มันอยู่ใต้พื้นขี้ดินเรา ไปกวาดใต้ขี้ดินก็ไปเห็นตั้งแต่เงินแต่ธน แบงก์ธนบัตรแบงก์ร้อยแบงก์พัน แล้วก็ขน เราก็ขนเอา คืนที่สองนี่ฝันว่าพาแม่กับน้องสาวไปขนเอาเงินนำเจ้าของ
อืมอืมฝันดีเนาะ
จ้ะ
5885นี่ล่ะติ
จ้ะ
โตเดียวเท่านั้น
ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ
บ่หลายโต
ค่ะ
อ้าวผู้ใดงบน้อยเนาะค่ะอยากเสี่ยงโชคนำสาวแหล่ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่สาวแหล่นี่มั่นใจเลยล่ะเนาะ
มั่นใจเลยค่ะ ซื้อไว้แล้วพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซื้อแล้วฝันดีนี่แหล้วแม่นบ่ค่ะ
ลอตเตอรี่เรา จ้ะ
เลขสูตรพ่อสาวแหล่มาไป
การเลขสูตรพ่อสาวแหล่ก็เพิ่นให้ซื้อใส่แปดเพิ่นก็บอกว่าเลข5885กับ8668ค่ะ
แปดห้าห้าแปดแปดหกหกแปด
ค่ะ
เลขสูตรเนาะค่ะพอสาว
อันนี้
ค่ะ
แหล่คือเข่าเนาะค่ะ แม่นทุกงวดนะคะที่ทางช่องมา
ค่ะ ค่ะ งวดเมื่อกี้เพิ่นให้สาวแหล่มา190นี่ค่ะพ่อสาวแหล่
ค่ะ
สามตัวเพิ่นให้บ่งวดนี้
สามตัวเลยสามตัวเพิ่นบ่ได้ให้บ่
งวดสามตัว
งวดนี้แหมเพิ่นให้ไป
อั่น บ่ทันได้ให้ค่ะ แต่ว่าเพิ่น อืม บอกแม่ไว้ว่าให้เน้น8558กับ8668ค่ะ
อ๋อเลขเพิ่นติดแปดอันนี้เลข
จ้ะ ให้ซื้อใส่แปดงวดนี้เพิ่นบอกให้ซื้อใส่แปด
อืม
สูตรของพ่อสาวแหล่
จ้ะ
ถ้าผู้ใดมักวิ่งก็วิ่งแปดได้
ค่ะ จั่งว่าพอดีไปนั่น นางสาวแหล่งวดเมื่อกี้ก็ฝันเห็นช้างเนาะ บัดทีนี้ไป
อืม
อั่น เบิ่งเลขพ่อก็มีเก้าศูนย์ได้มาพันเดียว
อืม
ซื้อตัวเดียว
อ๋อ
งวดนี้ให้ซื้อติดแปดเนาะค่ะเลขสูตรคำนวณพ่อสาวแหล่
จ้ะ บ่ได้ซื้อเลขหลายงวดแล้ว ได้พันหนึ่งงวดเมื่อกี้นี่
ดีใจด้วยเนาะ
ค่ะ
โชว์นะโชว์ตัวเลขให้หน่อยลูก
ชูตัวเลขหน่อยครับสาวแหล่
โชว์ตัวเลขหน่อยครับผม
นี่เด้อค่ะเด้อเลขพ่อสาวแหล่เด้อค่ะ เลขคำนวณสูตรพ่อสาวแหล่
มือมือมือบังจ้า
อืมอืม อ่าครับผม นี่เป็นตัวเลขของสาวแลนะครับผม FC
ค่ะนี่เป็นเลขสูตรเรื่องความฝันของสาวแหล่เนาะค่ะค่ะสำหรับเลขสูตรพ่อเพิ่นก็ให้ซื้อติดแปดไว้ ถ้าผู้ใดมักวิ่งก็วิ่งแปดก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดมีหลักใส่ก็เอามาจับหลักใส่กันกับเลขสูตรพ่อสาวแหล่ก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อืมค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดไอ้สูตรงวดที่แล้วก็คือเข้าเก้าศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ เข้า 90 ค่ะ
งวดนี้พ่อสาวแหล่ให้เน้นแปดเด้อพี่น้อง
งวดหว่างกี้นี่เพิ่นก็ให้วิ่งเก้า มื้อสุดท้ายเพิ่นให้ แฮ่งให้หลักร้อยมาบอกให้เอาเก้าใส่เด้อ ลูก แต่ว่าลูกหั้นบ่ซื้อล่ะ
อืม บ่ได้เอาเนาะค่ะ
ก็เลย ได้แต่เก้าศูนย์
ได้แต่ 90 จ้ะ
ได้แต่เก้าศูนย์
จ้ะ
งวดนี้เน้นแปด
ค่ะ
อย่างเดียวเลย
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็บอกมาว่า สูตรของพ่อสาวแหล่นี่คือให้ติดแปดไว้
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกให้เน้น
ต่อที่เพิ่นบอกให้เน้นก็บอกให้นางเน้น 8558 นั่นล่ะ ก็เลยไปเน้นไว้แล้วค่ะ
อืม
ค่ะ โอ้ ตัวเน้นคือแปดห้าห้าแปดนะคะ
ค่ะ
กับหกแปดแปดหกมาค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสาวแหล่ผัดไปหยิบลอตเตอรี่ห้าแปดแปดห้าไว้ฟันดีสองขึ้นติด
ค่ะ ฝันดีสองคืนติดค่ะ
เสียงเลขตัวนี้มาคือฝันดีเนาะค่ะ
จ้ะ
เป็นจะได้โชคเนาะ
ค่ะ
เป็นจะแตกบึ้มอีกอะบัดนี้
อ๋อ
บ่เอาหลายตัวค่ะ ซื้อตัวเดียวโดดโดดแค่นี้ล่ะสาวแหล่งวดนี้บ่
อืม
มั่นใจที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าถ้า ถ้านางสาวแหล่เอาเลขไปเสี่ยงแล้วฝันแบบนี้ นางสาวแหล่ก็ว่าได้เงิน
บ่พลาด
ก็บอก ก็บอกเจ้เบิกทรัพย์กับ อือ พี่โอปออยู่ว่าถ้าเล นางฝันเห็นช้างฝันจั่งซี้นางว่านางต้องถูกเลขก็ถูกอีหลีค่ะ
อา
อ่าอืมอันนี้ก็เป็นแนวทางของสาวแหล่เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสาวแหล่หลาย ๆ เด้อจ้าอ่าเดี๋ยวจะซอย
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อุดหนุน
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของสาวแหล่นะครับ FC ครับ งวดที่แล้วสาวแหล่ก็ถูกนะครับ ถูกพันเดียว <laughs> นะฮะ แต่ก็บอกคนอื่นถูกกันเยอะอยู่นะครับสำหรับเลขสูตรของพ่อสาวแหล่นะครับผม เอายังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แนวทางของสาวแหล่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ